ผมยินดีด้วยถ้าการอยู่แบบค่าเฉลี่ย ถ้าการอยู่แบบกะเพราหมูกรอบไข่ดาวที่มีกับข้าวแค่หนึ่งในสามมันทำให้คุณนอนหลับ มันทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข มันทำให้คุณเติมเต็มทุกอย่างในชีวิต ผมยินดีกับคุณ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กำลังดู YouTube ของผมอยู่ เขาว่ากันว่ามีความเป็นไปได้สูงถ้าคุณตื่นมาในวันที่คุณอายุ สามสิบ แล้วพบว่าคุณขาดหายสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณไปครึ่งชีวิต หรือคุณยังหาไม่พบ หรือยังไม่พบคุณค่าความเป็นจริง หรือความหมายในการใช้ชีวิต มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนยุคนี้นะ และผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ถ้าดูคุณค่าของคนเรานะครับ ตั้งแต่ในอดีต ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา การมีชีวิตในสมัยก่อน ทำไมมันดูมีความหมายมากกว่าปัจจุบัน มันดูเป็นอะไรที่จับต้องได้ มีสถานการณ์ที่ต้องเผชิญ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ มีอะไรให้ทำ เรื่องราวของพวกเขาในชีวิตประจำวัน ราวกับว่าเป็นฮีโร่ของพวกเราในปัจจุบัน และสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามทำความเข้าใจมันมาโดยตลอด ก็คือความหมายของชีวิต ผมต้องการอะไรในชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ผมเดินตามทางเส้นทางที่คนอื่นบอก จนปัจจุบันผมมาอยู่ในเส้นทางที่เคยคิดว่าเป็นเส้นทางของตัวเอง และในวันหนึ่งตื่นมาตอนอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วรู้สึกว่าที่ที่ทำมาทุกอย่างมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตตัวเอง แล้วถามว่าคุณจะไปไหนต่อ คุณจะทำยังไง คุณจะหาความหมายของชีวิตอย่างไร การที่คนเรามีหนทางให้เลือกมากเกินไปนะ ก็ใช่ว่าคนเราจะพบเจอกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่กลายเป็นว่าคนในอดีตที่ไม่มีหนทางให้เลือกเดินมากนัก เขากลับค้นพบความหมายของชีวิต แม้กระทั่งในสถานการณ์สถานที่และเวลาที่ย่ำแย่และโหดร้ายมากที่สุด มันคงจะยากถ้าบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะ เพราะเราไม่รู้ปัจจุบันการคืออะไร เรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำทุกอย่างมันดูจะไร้ความหมาย ถึงมันจะได้เงินมา มันจะได้ความสนุกสนาน แต่มันก็เป็นอะไรที่ไร้ความหมาย เพราะทุกย่างก้าวของเราไม่เคยเติมเต็มสิ่งที่เรียกว่าจุดประสงค์ของชีวิต มันเป็นไปได้ไหมนะครับ ถ้าคนเราในในปัจจุบัน เมื่อเราอายุ สามสิบ เมื่อเราอายุ สี่สิบ และยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ยังไม่มีชีวิต ยังไม่ได้ใช้ชีวิต ยังขมขื่นไปกับการทำงาน ไปกับการทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพื่อให้คนอื่นภาคภูมิใจ เพื่อให้คนอื่นพึงพอใจ และใช้เวลาที่เหลือหลังเลิกงานไปกับการเสพของมึนเมา ปาร์ตี้ เซ็ก ยาเสพติด ตื่นมาอีกวันในตอนเช้าค้นพบว่าตัวเองสูญเสียอะไรบางอย่างเมื่อคืนไป ทั้งเงิน เวลา สุขภาพ คำพูดที่พูดออกไปตอนที่ตัวเองเมาไร้สติ บุหรี่ที่สูบ ยาที่เสพ ทุกๆอย่างที่ทำไปเรารู้แล้วกลับมาเสียใจทุกครั้งที่ตื่นนอน เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความผิดหวัง เขกหัวตัวเองสามที พร้อมกับบอกกับตัวเองว่า อนาคตข้างหน้าเราจะไม่ทำแบบนั้นอีก แต่ลูปนั้นก็มาถึงในเมื่อเราไม่ตั้งใจใช้ชีวิต เราก็กลับไปวนเวียนการใช้ชีวิตแบบเดิม คือการไม่แฮปปี้กับชีวิตประจำวัน และเอาเวลาที่เหลืออันน้อยนิด เวลาพักผ่อนที่มี ไปเสพสุขให้เต็มที่ จนตัวเองเสียสุขภาพกายสุขภาพจิต เสียเงินเสียทองเสียเวลา นี่มันคือลูปของคนที่มีปัญหาชีวิต ผมกำลังพูดถึงตัวผมเองและใครหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ บางอย่างในนี้นะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จไปซะทุกสิ่ง บางครั้งผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ร่วมเดินทางไปกับคุณ และผมเอามาเล่า เพราะบางครั้งการที่คนเราได้เล่าได้พูดได้คุยมันเหมือนกับว่าตัวเรากำลังเรียบเรียงความคิด เรียบเรียงทุกอย่างในสมองของตัวเองให้มันออกมาเป็นรูปร่างมากขึ้น คนเราจะแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองได้จากการเขียน ได้จากการพูด สิ่งที่ผมพูดหน้ากล้องและกำลังจะลง YouTube ก็เหมือนกับผมกำลังฮิวตัวเองเหมือนกัน อะไรที่มันเยอะเกินไปนะ อะไรที่มันมี priority มากเกินไปทุกๆอย่างมันเข้ามาภายในเวลาอันสั้นแล้วมันต้องทำทุกอย่างให้มันสำเร็จ จำไว้นะว่าอะไรที่มากเกินไป เท่ากับไม่ได้ทำเลย สิ่งที่เราควรจะทำจริงๆคือควรโฟกัส หรือชีวิตปัจจุบันมันมีอะไรให้โฟกัสเยอะ อะไรที่มันทำไม่ไหว อะไรที่มันทำคนเดียวแล้วทำไม่ได้ เราต้องรู้จักแบ่งเบาภาระ เราต้องยอมรับผลตอบแทนที่มันน้อยกว่าเพื่อแลกกับเวลาที่มันคุ้มค่า เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเขียน checklist สิบแปด อย่าง สามสิบ อย่าง ในหนึ่งวัน ให้ห้าอย่างที่สำคัญตอนหนึ่งวันก็หรูแล้ว คำว่า productive หรือคำว่า multitasking ผมว่ามันเป็นอะไรที่หลอก หลอกชีวิตปกติเกินไป เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกอย่าง ทำอะไรให้มันสำเร็จทุกอย่างภายในหนึ่งวัน แต่ขอให้โฟกัสอะไรสักอย่างให้มันเสร็จ ให้มันพัฒนาให้มันก้าวหน้าไปสักอย่างในแต่ละวัน ถ้าคุณเคยได้ยินคำนี้ของมิยาโมโตะ มูซาชิ No ten thousand things no one thing well แทนที่คุณจะรู้ หนึ่งหมื่น สิ่ง สู้คุณรู้หนึ่งสิ่ง สิ่งเดียวที่มันสำคัญ มันช่วยให้ชีวิตคุณพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น จะดีกว่า และการที่คุณรู้หนึ่งสิ่งนั้นนะ มันจะแตกแขนงนะครับ เป็นรากไม้ มันจะทำให้เรารู้ทุกๆอย่างเพิ่มขึ้นอีกเป็นหมื่นๆสิ่ง จากการฝึกฝนสิ่งสิ่งเดียว ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ อ่ะ งงกันดิ เรียนรู้ที่จะอ่านหนังสือ เรียนรู้ที่จะใช้คำพูด เรียนรู้ที่จะใช้ภาษาในการรับรู้ ในการสื่อต่อ ในการเกลาให้ภาษาธรรมดาธรรมดาให้เป็นภาษาที่มันง่ายขึ้น เป็นภาษาที่มันง่ายสละสลวยแล้วดึงดูดอารมณ์ผู้ฟังมากขึ้น ผมเรียนรู้แค่เรื่องภาษานิดเดียว แต่ผมสามารถอ่านหนังสือได้เป็นสิบสิบเล่ม สามารถเอาสิบสิบเล่มนั้นลงมาบรรจุภายในสมุดได้แค่หนึ่งเล่มเดียว และกลั่นกรองออกมาเป็นคลิปภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง เราควรโฟกัสนะครับมากกว่าที่จะรู้อะไรแบบเป็ด ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนในชีวิตนะ คุณจะพอใจกับสิ่งที่คุณทำอยู่หรือไม่ก็ตาม สักช่วงหนึ่งนะครับของการเดินทางคุณจะหลงทาง คุณจะหลง คุณจะงงว่าคุณตื่นมา คุณทำอะไร วันนี้คุณต้องทำอะไร ตารางอยู่ไหน แล้วพอยต์คืออะไร แล้วต้องไปทางไหนต่อ แล้วเป้าหมายใหญ่คืออะไร คนเราหลงทางตลอด คนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนเราเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ทุกครั้ง เรา recall ทุกครั้งที่เราตื่นนอน บางครั้งการ recall ก็กลับมาสู่การใช้ชีวิตตามวัฏจักรปกติ แต่ลืมเป้าหมายที่สูงส่งที่เราตั้งเอาไว้ ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ขนาดผมเป็นคนที่จดแล้วก็ให้ความสำคัญกับเป้าหมายมากๆ แต่ผมก็ตื่นมาบางทีด้วยความว่างเปล่า ด้วยความอ้างว้าง ด้วยความนิ่ง ความสงบ ความหลงเหลงที่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป หรือชีวิตที่เป็นอยู่มันดีอยู่แล้วนะ หรือชีวิตที่เป็นอยู่มันยังไม่พอใจ หรือเราต้องแค่รอเวลา แล้วมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่สิ่งนั้นไม่น่าจะใช่เท่าไหร่นะครับ ผมทนไม่ได้ เอาจริงๆ ผมทนไม่ได้อีกต่อไปกับการมีชีวิตแบบปกติแบบคนทั่วไป ผมทนไม่ได้ที่จะนอนอยู่เฉยๆ อ้าปากรอให้คนเอาน้ำมาหยอดที่ปาก ผมรอเฉยๆไม่ได้ที่จะให้โชคชะตามามอบรางวัลมอบชีวิตให้ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะ คอมเมนต์ลงมาข้างล่าง ผมทนไม่ไหวจริงๆนะครับ กับการมีชีวิตแบบปกติ ผมรอไม่ได้แล้ว ชีวิตคนเรามันใกล้ๆ มันใกล้จุดที่จะเป็นเขาเรียกว่า ดาวฮิล ช่วงขาลงของชีวิตไปทุกวัน ถ้าคุณอายุ สามสิบ นะ คุณยังเริ่ม คุณยังไม่เริ่มมีอะไรเป็นของตัวเอง แม้กระทั่งเป้าหมายของชีวิต หลังจาก สามสิบ ถ้าคุณไม่ได้สร้างต้นทุนที่ดีพอ มันจะเป็นช่วงที่ stable แล้วก็ช่วงที่เป็นขาลงในชีวิตของคุณแล้ว ในเรื่องของร่างกาย ความคิดสร้างสรรค์ คุณจะดีขึ้นแค่เรื่องความนิ่งเท่านั้น คุณจะดีขึ้นแค่สมาธิ กิเลสคุณจะเริ่ม จะเริ่มหายไปในเรื่องอายุที่เพิ่มขึ้น จอร์แดน ปีเตอร์สันเคยพูดเลยว่า มนุษย์ทุกคนนะถูกออกแบบมาให้เดินขึ้น uphill เดินขึ้นเขาที่สูงชัน มนุษย์ทุกคนถูกออกแบบมาให้แบกสังขาร แบกภาระไปข้างหน้าด้วยความบากบั่น เพื่ออะไรสักอย่างที่มีค่าในอนาคต การพบเจอความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราจะเปลี่ยนความทุกข์ที่มันไร้ความหมาย ให้เป็นความทุกข์ที่มีความหมายได้อย่างไร ผมว่าอันนี้ผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆ คุณจำเป็นต้องหาให้เจอ จำเป็นต้องหาให้เจอก่อนที่ทุกอย่างมันจะมาจ่ออยู่หน้าบ้านคุณ เรามีเวลาจำกัดเนาะ เราไม่มีเวลา staying Peter Pan ยันอายุ สามสิบห้า สี่สิบ คุณไม่สามารถเป็นเด็กน้อยอายุ สี่สิบ ในโลกแห่งแฟนตาซีได้ตลอดไป ความรับผิดชอบในฐานะมนุษย์หนึ่งคนในฐานะผู้ชายหนึ่งคนมันมาจ่อที่หน้าบ้านคุณแล้ว และเมื่อถึงวันที่มันมาหน้าบ้านคุณวันที่มันมาเคาะประตูเรียกคุณแล้วคุณไม่พร้อมที่จะไปรับมัน มันจะกลายเป็นภาระอันหนักอึ้ง ที่ทำให้คุณหลีกหนีโลกแห่งความเป็นจริงในเมื่อคุณหนีแล้วคุณจะยิ่งหนีไปเรื่อยๆหนีไปแล้วหนีไปอีก คุณจะไม่ได้พบกับความหมายที่แท้จริงของชีวิตถ้าคุณยังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง จนกว่าคุณจะปะทะกับมัน จนกว่าคุณจะลุกขึ้นสู้และยอมรับว่านั่นเป็นหนึ่งในโชคชะตาที่คุณจะต้องเจอไม่มันก็คุณจะต้องแพ้ไปข้างหนึ่ง แต่นิยามในชีวิตของผมนะครับ ผมจะไม่ยอม ผมจะไม่ยอมให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของผมโดยที่ผมไม่มีสิทธิ์เลือก ทุกครั้งที่เป็นย่างก้าวในชีวิตผมจะต้องเป็นคนเลือกมันเองตลอด ผมเชื่อว่าในอดีตผมเลือกมาเองตลอดถ้าผมจะสู้เพื่ออะไรสักอย่าง ในสิ่งที่ผมต้องการจริงๆหรือสิ่งที่ผมไม่ต้องการจริงๆผมสู้สุดใจผมสู้สุดตัว และเราจะได้เห็นกันนะครับในฐานะคนหนึ่งคนที่เกิดมาเพื่อใฝ่ความสำเร็จ ผู้ที่ปฏิเสธการมีชีวิตแบบคนธรรมดาชีวิตแบบคนปกติทั่วไปผมยินดีด้วยถ้าการอยู่แบบค่าเฉลี่ยถ้าการอยู่แบบกะเพราหมูกรอบไข่ดาวที่มีกับข้าวแค่หนึ่งในสามมันทำให้คุณนอนหลับมันทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขมันทำให้คุณเติมเต็มทุกอย่างในชีวิต ผมยินดีกับคุณนะครับ แต่สำหรับช่องผม สำหรับคนที่ดูอยู่สำหรับแฟนคลับทุกคนสำหรับใครที่ร่วมเดินทางด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกและคิดว่าการมีชีวิตแบบข้าวกะเพราหมูกรอบที่มีกับข้าวแค่หนึ่งในสาม เป็นชีวิตที่คุณรับไม่ได้ เป็นชีวิตที่คุณอยากจะก้าวหน้ามากกว่านี้เป็นอาหารที่คุณไม่อยากกลับไปกินไม่อยากกลับไปแตะคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้อาหารที่ดีกว่านี้คนรอบตัวที่ดีกว่านี้ผู้หญิงที่ดีกว่านี้คุณตื่นมาตอนเช้ากับผู้หญิงที่คุณต้องการกับสเต็กเนื้อชิ้นใหญ่ๆสเต็กเนื้อ grass fed คุณภาพดีสุขภาพดี ปรุงสุกแบบมีเดียมแรโรยเกลือฮิมาลายันกับพริกไทยชั้นดี เอามาเสิร์ฟคุณรินกาแฟสดให้คุณมีชีวิตที่คุณต้องการชีวิตคุณที่คุณเลือกเองนิยามความสุขความหมายของชีวิต ความสำเร็จของชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองไม่ใช่สิ่งที่คนรอบข้างบอกว่ามันคืออะไรถ้าใครอยากมีชีวิตที่อยู่เหนือค่าเฉลี่ยอยากมีอะไรที่มันดีกว่านี้ คุณต้องสู้ไปกับผม คุณต้องสู้ไปกับมัน คุณอย่ายอมแพ้ในโชคชะตาของตัวเองทุกอย่างรอบๆตัวคุณพยายามจะบอกให้คุณนิ่งพยายามจะบอกให้คุณยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ขอโทษเถอะนะครับ อิทธิพลที่คุณได้รับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาความเป็นอยู่ชีวิต คนรอบตัว mindset แนวคิดในปัจจุบัน มันล้วนแล้วถูกสร้างมาจากใครคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่ง ที่ทำให้คุณอยู่กับที่ไม่ไปไหน ที่ทำให้คุณมีความสุขพึงพอใจกับการกินข้าวกะเพราหมูกรอบที่มีกับข้าวแค่หนึ่งในสาม เชื่อผมอะ ชีวิตมีมากกว่านั้น ผมเห็นมาแล้ว ผมสัมผัสมาบ้างแล้ว แล้วมันจะมีค่ามากกว่านั้นอีก ถ้าคุณหา why ในชีวิตเจอ หา meaning ในชีวิตเจอ ก่อนที่มันจะมาเคาะหน้าประตูคุณ ในวันที่คุณอายุ สามสิบห้า และวันที่คุณไม่พร้อม เลือกที่จะแบกเอง เลือกของที่คุณจะแบก ของที่คุณจะใช้ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่เป็นประโยชน์กับคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิต ไม่ใช่ประโยชน์ต่อใคร แต่เป็นประโยชน์ต่อคุณเอง ประโยชน์ที่คุณเลือกเอง เป้าหมายที่คุณต้องการ ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ชายและผู้หญิงทุกๆคนที่กำลังหาค้นหาความหมายของชีวิต และคุณค่าในชีวิตของตัวเอง และเจอกันในคลิปหน้า Art of Extrovert ขอสวัสดี